ถ้ารักษาจริงๆนะครับไม่ยากผมเคยรักษาเส้นเลือดแตกในสมองครับ
ค่ะ
เขาว่าคือจริงๆแล้วญาติพี่น้องจะเอากลับบ้านแต่หมอบอกไม่ยอมเพราะว่าหมอเซ็นให้เขาแล้วเขายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ครับถามได้เลยแล้วตอนนี้คือเขาพามาตายบ้านอิสลามครับเขาบอกว่าอย่างไรก็ให้มายัดให้สวยๆมาอย่างไรก็กลับไปอย่างนั้นให้สวยๆหน่อยอย่าไม่ต้องผ่าตัดกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเอาถึงบ้านพอดีญาติเขาตามผมไปดูพอญาติตามผมไปดูไปดูผู้ป่วยซึ่งนอน
ค่ะ
หนักหลับสนิททีนี้ผมก็ขออนุญาตพี่น้องเขาบอกขอต้องดูลูกอัณฑะ
ค่ะ
พอดูลูกอัณฑะอ๋อคนนี้รอดครับ
ค่ะ
ผมบอกว่ารอดก็บอกรอดอย่างไรคนไข้นิ่งไปแล้วอ่ะผมบอกว่ารอด
ค่ะ
การรอดตรงนี้ผมจะบอกวิทยาทานยาได้ไหม
ได้เลยค่ะคุณหมอ
อ่าได้เลยนะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับ
อ่าครับครับ
ขออนุญาตนะคะ วันนี้ป้อมขอถ้าท่านใดนะคะ
อ่า
มีผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่ท่านต้องดูแลอยู่ในการดูแลของท่านนะคะ วันนี้ท่านคุณหมออุเซนจะแชร์เป็นวิทยาทานการใช้สมุนไพรใดๆที่แก้การเส้นเลือดฝอยในสมองแตก
อ่าแตก
นะคะ
ถ้าตีกับตีกับแตกครับผมจะบอกตีบก่อนนะ
เชิญค่ะ ค่ะตีบกับแตกค่ะ
คนเส้นเลือดที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เส้นกระตุก
ค่ะ
ปากกระตุก
ค่ะ
อันนี้คือไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ค่ะ
มันจะส่งผลให้จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
ตรงนี้ต้องระวังหน่อยวิธีแก้ไม่ยากครับ
ค่ะ
นะก่อนที่จะมาถึงกดจุดผมบอกยาก่อนเพื่อพี่น้องทางบ้านจะได้เอาไปใช้ยามคับขันจำเป็นจริง
ถ้าสมมติว่าแตกไปแล้ว
ๆยังไม่แตก
อ๋อโอเค
ตอนนี้อัมพฤกษ์ยังไม่แตกแตกอุดตันอยู่ยังอุดตันอยู่
ตอนนี้อัมพฤกษ์ค่ะ อุดตันอยู่ค่ะ
ให้เอาไข่จดไว้เอากระดาษมาครับเอากระดาษมาเอาไข่ไข่ไข่ขาวครับไข่ขาวสองฟอง
ค่ะ เอากระดาษปากกาจดเลยค่ะ ค่ะ
นะไข่ขาวสองฟองแล้วก็เอาพริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วแล้วก็หัวหอมหัวหอมแดงครับที่ใส่แกงนั่นแหละ
ค่ะ
เอามาสักสามสี่หัวจำไว้นะครับแล้วมาตำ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 ไอ้พริกกับหัวหอมตำรวมกัน
พริกไทยกับหอมแดง
อ่าตำรวมกัน
ค่ะ
แล้วไข่เนี่ยเราเอาไข่แดงออกนะไข่แดงไม่เอานะมันเป็นคอเลสเตอรอล
ค่ะ ค่ะ
เอาออกเสียให้เหลือเพียงไข่ขาวพอ
ค่ะ
สองฟอง
ค่ะ
แล้วนำตัวยาไอ้ไข่ขาวนั้นมามารวมกับอ่ากับพริกไทย
มาคลุกกับที่เราตำไว้
อ่าตำไว้แล้วนำไปทอด
ค่ะ นำไปทอด
นำไปนึ่งก็ได้ทอดก็ได้ทอดแต่ไม่เอาไข่แดงนะห้ามเอาไข่แดง
ค่ะ
เสร็จแล้วนำไปนำไปกินกับข้าวต้มร้อนๆตอนเช้าเช้า
ทุกวัน
อ่าประมาณ สามสี่ วันแล้วเหือเนี่ยจะพุ่งพลาดเลย
ค่ะ
มันจะทำให้ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ทะลวง
ทะลวงเลยหายเป็นปกติ
โอ้ สาธ
ครับอันนี้ อันนี้วิธีการแก้นะคนเส้นเลือดผม
ุ นะคะ ที่ตีบอยู่นะคะ
ที่ตีบอยู่ที่ตีบอยู่ครับ
ทุกท่านนะคะ